สวัสดีครับ ผมหมอบีครับอ่าคลิปนี้สิมาเว้าถึงอ่ารายได้นะครับรายได้ของการทำคลิป Reels นะครับ ตอนนี้ว่าได้จักบาทนะครับสิมาเว้าถึงรายได้ในการทำคลิป Reels นะครับ ตั้งแต่หมอบีเฮ็ดมานะครับ ตั้งแต่มาเฮ็ดมานะครับก็มีคนติดตามอ่าค่อนข้างที่จะบ่หลายนะครับก็เบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่เนาะครับเนาะมันเป็นคลิปที่มีสาระแหน่ก็ แล้วบ่มีสาระแหน่ก็ผู้ใดเบิ่งผู้ใดกดไลค์ก็ขอบคุณนะครับขอให้ร่ำให้รวยนะครับ ตอนนี้หมอบีนะครับเว้าถึงรายได้นะครับรายได้ในคลิป Reels นะครับ ตอนนี้ยังบ่ทันมีเลยครับพี่น้องศูนย์บาทนะครับ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ทำคลิป Reels นะครับ ให้มันได้รายได้ที่เขาได้นะครับ อ่าตอนนี้รายได้ก็ยังบ่ทันมีเนาะครับ แต่ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ผู้ใดฝากติดตามไว้เด้อครับ มีทั้งคลิปที่เป็นสาระแหน่บ่เป็นสาระแหน่นะครับ แต่ก็กดติดตามก็ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับ